จะลอยจากเขาลูกนั้นมาหาเขาลูกนี้ ตัวแสงนั้นมันอยู่นี่อยู่นี่อยู่น้ำเฮา เพราะวันพระมันก็ลอยไปสู่บาติแจ้งมันก็ลอยขึ้นมา เอิ้นทำแสงเพชร
ลูกแก้วนะวะคะหลวงพ่อ
เป็นแสง
จะคำถามยังไง
เวลาอย่างมันก็แสงแบบใหญ่ปานฟุตบอลนู่นแหละครับ
เออ นั่งลง เราจะเข้าในนี้
วาบวาบไป
แล้วมันจะได้ยิน
เป็นยังถาม
ว่าไงนะ
เวลาเขา คิดร้ายกับเราอย่างเงี้ย อ่า แล้วเราก็รู้ว่าเขาว่าเราด่าเราอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเราก็
เราก็ เราก็ไม่ต้องนำเข้ามาคิด
แล้วเฮาจำเป็นไหมคะว่าไอ้เฮาต้องแผ่บุญแผ่กุศลไปให้เขาจังซั่นนะค่ะ
ว่ามันศูนย์ดอกตอนนั้นโมโหเดี๋ยวกูจะอุทิศบุญให้มึงให้มึงตายความหมายมันนั่น เนาะ
บ่ได้คิดว่าให้เขาตายแต่ว่าก็คือหมายถึงว่าก็คือบ่อยากให้ก็คือบ่อยากให้จองเวรจองกรรมจังซั่นนะค่ะก็คือเลิกซะจังซั่นนะหนูก็เลยว่าเออเดี๋ยวอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้จังซั่นนะค่ะแล้วทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเฮา
อยากชนะเขา
เฮาแผ่บุญไปให้เขาแล้ว คือบ่ฮู้ว่าเขาได้รับหรือบ่ได้รับจั่งใดล่ะคือบุญเนี่ยมันจะมาต้านกับเฮาบ่ค่ะหรือจั่งใด
บ่ บุญนั้นบ่ต้านกับเฮาดอก เฮาเฮ็ดไป เพราะว่าบ่อยากมีเรื่อง แต่ว่าส่วนเขาสิ เลิกหรือบ่เลิกก็เป็นเรื่องของเขาทางที่ดีที่สุดคือเฮาอย่านำเขามาคิด ตราบใดที่เฮาบ่เสียชีวิตและทรัพย์สินกับการกระทำของเขาแล้วให้เขากระทำไปเถอะ เขาจะเฮ็ดจังได๋ก็เฮ็ดไปแต่ว่าอย่ามาทำของเฮาเสียหายชีวิตทรัพย์สิน เริ่มมาแต่ห้าวหัวเฮือนเฮาไปล่ะ
ค่ะ
เออถ้ามันไป เฮ็ดห้าวหัวเฮือนเฮาพังก็ต้องให้มันรับผิดชอบไปตามกฎหมายธรรมดา
ค่ะ
แต่ว่าใจเฮานี่พยายามจะนำเขามาคิดคิดส่วนมากมันจะคิดเอาชนะ ถ้าเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องชนะต้องอิหยังเลยเฮ็ดเสยไปเลยเบิดทุกอย่างเสยไปเลย อย่านำเขามาคิด คิดเกี่ยวกับ กูคือบ่ได้ยุ่งกับมึงนะกูคือบ่ได้นั่นได้นี่สารพัดที่คิดเข้ามานั่นแหละแต่นั้น ว่าแต่เฮาบ่เสียชีวิตและทรัพย์สิน เออ เฮาบ่ต้องอิหยังเลยปล่อย เขาสิเดือดดาลฮ้อนรนเอาเองดอกอันนั้นเป็นเรื่องของเขาเด้เพราะว่าเฮาบ่คิดแล้ว
ค่ะ
มีธุระหยังไปก็ไปบ่ต้องไปแนมหรอก ต้องไปเบิ่งมัน ต้องไปหยังมีหยังเฮ็ดเฮ็ดไปเลย ก็ต้องนำเขามาคิดแต่เฮาบ่คิดแล้วครับมันก็แล้วไป ถ้าบ่มีความเสียหายทรัพย์สินอิหยังเฮาจักอันจักอย่างก็แล้วไป ถ้าบ่ซั่นมันบ่แล้วดอกถ้าเฮาบ่แล้วเนาะ
ค่ะเหมือนคล้ายๆกับว่าเขาหูว่าจุดอ่อนเขาคือคืออารมณ์เฮาจังซั่นนะค่ะที่นี่เขาก็ค่ะที่นี่เขาพยายามเฮ็ดแบบคือทุกทางทุกทางที่เขาเฮ็ดเนี่ยก็คือให้เฮาเฮาเฮาเกิดอารมณ์
อันนั้น เออ
ที่นี่ปาก็เลยแบบฟังเขาอยู่เด้ค่ะฟังกับฟังเออ
เออ
ที่นี่ก็เลยไปบอกให้แฟนฟังแฟนคนนั้นเป็นคนเดือดแต่ว่าปานี่ซื่อๆก็คือปาก็คือเอาคำสอนจากจากหลวงพ่อนะคะ
เออ เออ
ก็เขามาคิดเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้จังซี่นะ
เออ
ก็เลยแบบว่า ช่างมันเถอะจั่งซั้นนะค่ะคือช่างมันเถอะอย่างเดียวจั่งซั้นนะค่ะ
เออ เออ บ่ต้อง
ผู้ที่ศูนย์ก็คือผู้เป็นแฟนผู้ศูนย์เพิ่นเดือดดาลเอิ้นมันมาตีแน่นะจั่งซั้นจั่งซี้ <laughs> ป้าก็เลยบอกว่าบ่ต้องไปศูนย์ให้เขา กะย่าเขาก็สร้างมันป้าก็มีแต่ว่ากะย่ากะย่ากะย่าจากลูกค้าหลายๆกลายเป็นแบบว่าเพิ่นโมโหจั่งซี้นะลูกค้าหายเลย ลูกค้าหายเลยจั่งซั้นนะคะ
นั่นแหละก็จังซั่นล่ะเขาเบิ่งอารมณ์คนแล้ว อันตรายเด้เนี่ยกูก็หนีเอาตัวรอดเพราะกูกันแล้วมันยิงกันมาเฮ็ดจังใดคือกันนั่นแหละเขาก็คิดแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเฮาก็เลยว่าถ้าเฮาสงบลงแล้ว เฮาก็บ่ต้องไปจุดประกายให้ผู้อื่นนำอีกดอก แต่ว่าถ้าเขาบ่รู้เรื่องเขาก็บ่รู้เรื่องเด้นั่นคือคือคือบ่เกิดเรื่องนั่นบ่
ค่ะ
บัดนี้เฮาไปเว้าต่อฟัง
ค่ะ
มันก็เลยจุดประกายอีกกองหนึ่งซะมันก็เลยนำกันซะมาไปมา
อืม ค่ะ
แต่จังว่าถ้าเฮาบ่เสียทรัพย์สินบ่เสียอิหยังนั่นน่ะปล่อยเขาเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดไป ว่าแต่จะมาสู้ว่าเออทุบเก้าอี้กูหักเฮาก็ต้องแจ้งความเป็นธรรมดา คือใจเฮามันบ่ได้เอาอยากเอาชนะทางใจดอก
ค่ะ
แต่เอาตัวนี้เข้ามาเป็นเครื่องเป็นกรอบมัน ให้อยู่ในกรอบของกฎหมายนั่นแหละโดยทางโลกให้คิดแบบนั้นโดยทางธรรมคือเฮาบ่เอา เฮาบ่เอาชนะ แล้วเฮาก็ เพื่อเฮาต้องการชนะใจตัวเองต่างหากล่ะ ว่าชนะใจเขาเด้เอาชนะใจเราต่างหากใจเฮาต่างหาก มันก็ค่อยชินไปชินไป ก็เลยว่าบ่ต้องเก็บเขามาคิดดอก ถ้าเฮาบ่เสียหายสิ่งใดสิ่งหนึ่งในในทรัพย์สมบัติเฮา อะไร วิธีขจัดมันก็ขจัดจังซั่นล่ะถ้าเฮาระงับเฮาได้แล้ว
ค่ะ
เออแสดงว่าเฮาก็ยังบ่ทันได้รับเงาเฮาได้ทั้งเบิดมันก็เลยต้องไปจุดประกายผู้อื่นอีกเนาะ
อ๋อค่ะ
เออบอกมันเฮ็ดจังซั่นมันเฮ็ดจังซี่ บอกเขาแล้วคำว่าก็สร้างมัน
ค่ะ
แต่ความเป็นผู้ไปจุดไฟใส่โดนนั่นต่อได้ซั่นเนาะ
อ๋อค่ะ
<laughs> เอาไฟไปต่อไฟไฟตัวนี้มันเป็นไฟถ่านไฟถ่านแดงบ่แม่นไฟลุก
ค่ะ อ๋อค่ะ
บัดนี้เอาไฟถ่านไปจุดใส่เชื้อฟืนตัวนั้นฟืนตัวนั้นลุก บัดนี้เอาไฟตัวนี้กันมาว่าจะสร้างมันก็สร้างมันเศร้าเศร้าจะไปเฮ็ด แต่ความบ่จุดมันก็บ่ไปคือกันนั่น เนาะ
อืม
แม่นบ่เอา
ค่ะ
ถ้าแล้วไปแล้วเฮาก็ฮู้จักแต่เฮาเฮาระงับแต่เฮาพอ
ก็คือจบ
บัดนี้ระงับเทิงเขาพร้อมระงับ เลิกเป็นเรื่องเป็นราวกันแหละ จังว่าถ้ามันบ่เสียหายอีหยังนั่นก็สร้างเถอะ ถ้ามันเสียหายก็จังเป็นไปตามกฎหมายตัว เนาะ
ค่ะ
เอาตัวเอาเอาตัวนั้นมาเป็น ตัวป้องกันเอาตัวกฎหมาย ตัวของเฮาเสียหาย เพราะนั่นแหละ ก็บอกว่าจะนำมาคิดเถอะเรื่องอีหยังต่างๆนานาถ้าเฮาบ่เสียหายชีวิตและทรัพย์สิน มันบ่ทันได้เสียชีวิตง่ายดอกมันต้องเสียทรัพย์สินก่อนที่แรก เออ
เขาก็สิพยายามแบบว่า เขาก็รู้ว่าจุดอ่อนเราคืออารมณ์ ทีนี้เขาก็สิเฮ็ดให้เราอารมณ์เราเราสูนขึ้น
เออเฮาก็ฮู้จุดอ่อนเฮาคืออารมณ์
แม่นค่ะ
เฮาก็ต้องควบคุมอารมณ์เฮาคือกันนั่นแหละวะ
ค่ะ
คือสิเขาฮู้คักปานนั้นเด้อนี่
เขาคือมันใหญ่นำกันมาแต่น้อยอะค่ะ มันใหญ่นำกันมาแต่น้อยเราจะรู้เราจะรู้ว่าคนนี้นิสัยแบบนี้จั่งซั้นนะ เพราะว่ามันใหญ่นำกัน มัน
เออ
มันบ้านอยู่บ้านติดกัน มันใหญ่มานำกันเล่นมานำกันจั่งซี้น่ะก็คือแต่กี้ก็คือเป็นไม้เมื่อใบเมามานำกันมาแต่ใดแล้วจั่งซั้นนะค่ะ
เออ เออ เออ
มันก็เลยรู้ว่า
เขาว่าเขาฮู้
เรานี่เป็นคนอารมณ์แรงอารมณ์ร้อน ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กสะกิดตรงนี้ คือกูย่างเข้าไปหาบ้านโลดจั่งซั้นนะค่ะ
ก็ดีคือกันล่ะเฮาก็ได้ฮู้อารมณ์เฮาคือกัน
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
บัดนี้เฮาคุมเฮาพี่ได้บัดนี้บ่ต้องไปคุมเขา
ค่ะ
ส่วนการควบคุมเขาคือกฎหมายสิควบคุมเอา
อืม
แต่ว่าล่ะ
ค่ะ
มันมาเฮ็ดทุบเก้าอี้บ่แจ้งความนั่นตัวนั้นไปผิดกับผู้ใหม่พุ่นเฮานี่ระงับได้แล้วบ่ต้องต่อบ่คิดต่อบ่ปากต่อมันก็หยุดที่เฮาเองเด้บัดเฮาฮู้แม้กระทั่งเขาว่าฮู้เฮาว่าเฮามีจุดอ่อนทางอารมณ์แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
เออบัดนี้เฮาคือบ่ฮู้เฮาทางอารมณ์ยิ่งกว่าเก่าอีกเนาะบ่ต้องไปฮู้อารมณ์เขาดอกบัดนี้
ค่ะ
<laughs> บ่ต้องไปฮู้อารมณ์เขาบัดนี้รู้อารมณ์เจ้าของโลดเอ้ออาจารย์ว่าถ้ามันบ่เสียบ่แม่นเรื่องข้อขาดบาดตายเสียชีวิตทรัพย์สินบ่ต้องไปสนถ้ามันเฮ็ดให้เสียชีวิตทรัพย์สินกูก็เอากฎหมายตัวมาคุมไว้แต่ของกฎแห่งกรรมเป็นเรื่องของไผของมันอยู่แล้วเฮาแต่เฮาควบคุมเฮาได้เฮาก็บ่อยู่ในนรกดอกมันมันอยู่ในนรกมันเองดอกมันศูนย์
ค่ะ
มันพยายามเฮ็ดจังใดก็สร้างเฮายังเสยอยู่นั่นน่ะมันก็ใหม่มันเองนั่นก็เป็นเรื่องของมันส่วนการสิอุทิศบุญให้มันหรือบ่ให้มันนั่นน่ะก็มันบ่รับเฮ็ดจังใดได้การอุทิศบุญของเฮาเองก็คือว่าการข่มใจของเจ้าของบ่ให้มีอาอาฆาตบ่ให้ปรุงแต่งต่อไปในทางที่ร้าย
ค่ะ
นั่นแหละทิมสัญญาบัดสัญญาอันใดสัญญาที่เคยว่าเขาเป็นคนแนวนั้นกูเป็นคนแนวนี้นะเออเริ่มต้นใหม่ด้วยการบ่ใส่ใจ
อ๋อ บ่ใส่ใจเลยบ่
บ่ใส่ใจถ้ามันเห็นเฮาเสียหายเฮาก็แจ้งความนั่นมันก็มีหม่องสำหรับปราบปรามกันได้อยู่
ค่ะ
เฮาปราบใจเฮากฎหมายปราบใจเขาเอาเฮาไปปราบใจเขาบ่ได้หรอกใจใจไผใจมันอันนั้น
เขาเป็นคนแบบนั้นนะคะ
เออคือเจ้าของก็เป็นคนแบบนี้
ค่ะ
เขาก็เป็นคนร้อนกูก็ร้อนคือกันนั่นแหละเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ <chuckles>
ปราบเฮาอย่าไปปราบเขานั่นแหละ
ค่ะ
ง่ายวะ
อืม
ง่ายแต่ทำยากเนาะ
แม่นค่ะ ง่ายแต่ทำยาก <chuckles>
<laughs>